ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Tul NT นะครับ ในที่สุดเราก็ถึงเวลาแล้วนะครับ หลังจากที่เรารีวิวโปเกมอนบินทั้ง สาม ตัวนี้ไปในเล่นอย่างไรให้โกงของทั้งธันเดอรัสโฮโอแดงแล้วก็เลโคซ่าไปเมื่อนานแล้วนะครับ เราก็ถึงเวลาที่เราจะเอามารวมกันเป็นทีมบิน แล้วก็เป็นเล่นอย่างไรให้โกงของทีมบิน ใครที่แบบว่ายังไม่ได้ดูของแต่ละตัวก็ไปย้อนดูได้นะครับ คลิปนั้นก็จะทำให้แบบละเอียดเลย ส่วนคลิปนี้ก็จะพูดแบบคร่าวๆแล้วกัน ไม่ได้ลงละเอียดขนาดนั้น ก็จะเฉพาะจุดเด่นแล้วกัน ถ้าอยากดูละเอียดแบบละเอียดยิบไปดูเล่นอย่างไรให้โกงแต่ละตัวก่อนนะครับ ทีมบินนะครับที่ผมเล่นนะก็จะเป็นโฮแดงเลคุซ่า Master แล้วก็ยักษ์เขียว Master นะครับ โดยตัว damage หลักของเราจะเป็นโฮโอ นี่ อันนี้ให้ดูแบบคร่าวๆ เราจะขอใช้เป็นเขี้ยว speed ก่อนแล้วกัน เพราะว่าเราต้องการ boost speed เพื่อที่จะรีวิวเฉยๆ แต่ปกติจะใช้ไปขอนไม้เพื่อเพิ่ม damage นะครับ ริบบิ้นเป็นริบบิ้นแชมป์ประดับเป็นประดับโฮเอ้ยทันเดอร์ คุณสมบัติประมาณนี้ นี่ skill ลึกลับ ริบบิ้น ความสนิทอะไรต่างๆ ค่ารวมต่างๆ เดี๋ยวประมาณนี้นะครับ ยีนก็ตันทั้งหมดแล้ว ตัวต่อมาจะเป็นเลคูซ่านะครับ อันนี้เป็นตัว damage รอง แต่เราก็ไม่ได้อัด damage อะไรมันหรอก นี่ key หลักๆของเลคูซ่านะครับจะเป็นที่อาวุธ ควรมีเป็นของมันเอง ริบบิ้นจริงๆอ่ะควรใช้เป็นริบบิ้นครีหรือไม่ก็ริบบิ้นอื่นๆ แต่อันนี้คืออัพเพื่อเตรียมย้ายไปริบบิ้นอื่น เครื่องประดับใส่เป็นประดับทันเดอร์ จริงๆใช้เป็นวอลคิงก็ได้นะครับ ตัวเลคูซ่านี่ไม่ต้องใส่เพิ่ม damage อะไรมากมายหรอก มันมี damage จาก skill ของมัน แล้วก็จากอาวุธของมันอยู่แล้ว ไม่ต้องอัด damage มันก็แรงของมันอยู่แล้ว เออ ลืม แป๊บนึงขอย้อนกลับไปโฮโอ รีวิวคร่าวๆแบบเร็วรวดเร็วเลย โฮโอจุดเด่นจะเป็น Safeguard คือเป็นอมตะ มี Flamethrower ที่เป็น damage harvest มี ulti ที่ทำให้เราเป็นไอ้ที่ทำให้เราฟื้นคืนชีพได้ แล้วก็มี passive ของโฮโอที่เป็นแอชวอร์เดียที่ทำให้เพิ่ม damage แล้วก็ทำให้เราฟื้นคืนชีพได้เหมือนกัน ประมาณนี้นะครับจุดเด่นของโฮโอ ต่อมาของเลคูซ่าจุดเด่นของเลคูซ่าจะเป็น Delta Stream ที่เป็นลด damage ธาตุน้ำแข็งธาตุหินธาตุไฟฟ้าอะไรพวกนี้ แล้วก็สามารถลัด turn ได้ กับ ulti ที่ถ้าตัวไหน buff ปุ๊บจะทำ damage ใส่ลงไปเลย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็พาเพื่อนลัด turn มาลุมตีนะ Devouring Material อุปกรณ์ของโฮเอ้ยของเลคูซ่าไปหมดละ อุปกรณ์ของเลคูซ่าที่จะมี damage harvest อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เพิ่ม damage กับเพิ่ม speed ให้เลคูซ่า นี่แถมไม่มีลดความโกรธอะไรอีก แล้วจุดเด่นของเลคูซ่าอีกที่หนึ่งก็คือ นี่ ลบทั้ง buff ลบโล่ ลบโกรธ ลบเกราะ ลบทุกอย่างที่มีนะครับ ต่อมาก็จะเป็น ทันเดอรัส ทันเดอรัสก็จะ ใส่เป็นแว่น จริงๆไม่จำเป็นต้องเป็นแว่นก็ได้หรอก เป็นอะไรก็ได้หรอกทันเดอรัส แต่อย่าขออย่างเดียวเลยอย่าใส่แค่ speed อย่าให้มัน speed เร็วกว่าโฮโอ เดี๋ยวจะบอกนะครับว่าทำไม แต่เราไม่ควรใส่แค่ speed ให้ทันเดอรัสเลยอย่าเลยนะ ริบบิ้นใช้เป็นริบบิ้น support จะเป็นริบบิ้นเสน่ห์ก็ได้ แล้วว่าริบบิ้นหล่อก็ได้นะครับ สองอย่างนี้ก็เหมาะทั้งคู่ นี่เราก็ใช้เป็น Leader Aura กับ Steadfast จุดเด่นของยักษ์เขียว skill buff Tailwind skill Prankster ไปอ่านได้นะครับ ยาวมาก ขี้เกียจอธิบาย ใครแบบว่าดูไม่ทันก็ pause ไว้ แล้วก็ Dark Pulse นะครับ นี่ skill ประมาณนี้ไม่ค่อยสมบูรณ์ คือตัวมันมีหน้าที่แค่มา buff กับดึง turn เฉยๆ ดังนั้นก็ หลักๆควรจะเป็นโล่ที่ต้องใส่ อาวุธก็ จริงๆจะใส่อะไรก็ได้แหละ มันไม่สำคัญหรอกตัว sup ส่วนเครื่องประดับใส่เป็น Eternal ที่มันจะเพิ่มถึกสาม turn แรก มันจะได้ไม่โดนซัดตายแต่สาม turn แรก แต่ถ้าจะเป็นดีที่สุดก็ประดับโฮโอแหละ ดีสุด รวมไม่เต็ม อันนี้ไม่ได้บวกอะไรเลย ยีนก็ เอา อ่ะตันละ <laughs> เรียบร้อย เลกูซ่าก็ยินตันหมดแล้วนะครับ ประมาณนี้เลยรีวิวตัวคร่าวๆ ต่อมานะครับ เราก็จะมาบอกข้อดีของทีมบินของเราเลย จุดเด่นคือเยอะมาก ถ้าให้ถามว่าทีมไหนเป็นทีมที่ เยอะที่สุดนะความเยอะของทีมอ่ะ ให้ทีมบินเยอะที่สุดตั้งแต่ที่เคยเล่นมาแล้ว รายละเอียดยุบยิบยุบยิบเยอะมาก เดี๋ยวเราอธิบายเลย ข้อดี มันคือคำว่าเอาของมาผสมกัน แล้วก็ได้ส่วนผสมที่ลงตัว นี่ คำนี้ของทีมบิน ถึงแม้ตัวโฮมันจะไม่ได้ speed เปิดสูงเหมือนไว้ก็ตาม แต่พอมันมายืนกับอีกสองตัวข้างๆ ทำให้มันอยู่ในคำว่า perfect <laughs> มาดูกันเลย ข้อที่หนึ่ง มี buff ที่ถือว่าดีเป็นอันดับต้นๆของเกมเลย Tailwind กับ Passive Prankster ใครที่อ่านไม่ทันก็ไปย้อนอ่านได้เลย แล้วก็มีอมตะของโฮโอ ที่เป็น buff ที่อันดับหนึ่งของเกมไหมอมตะโฮโอโฮโอนี่ น่าจะเป็นอันดับหนึ่งของเกมแหละ buff ดีขนาดนี้ ข้อที่สองนะครับ มีการลบ buff ลบกฎ ลบโล่ ลบทุกอย่างจากเลโกซ่า เป็นตัวเดียวมั้งที่สามารถทำได้ขนาดนี้ ข้อที่สามนะครับ การลัด turn ที่น่ารำคาญมาก ใครที่ใส่ตัว buff ธาตุนี้ต้องระวังเลย Dragon Ascent กระโดดเข้ามาตุ้ม damage ใส่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ยังไม่หมดแค่นี้นะ โฮโอก็สามารถลัด turn ได้จากเทคนิคลับ นี่นี่นี่ นี่ Inspiration Power ถ้าสมมติ ฝั่งตรงข้ามกดใช้ skill Z ปุ๊บโฮโอจะลัด turn มาขัดทันทีลัด turn กันทั้งสองตัว ดังนั้นถ้าเราเจอทีมบินการที่เราจะกด skill อะไรเราต้องระวังข้อที่สี่ ถึกแค่ไหนก็ไม่กลัว <laughs> ยังไง Damage Harvest นะครับ คือ damage ที่คิดจากเปอร์เซ็นต์เลือด อันนี้พูดไปหลายรอบว่าแหละว่ามันดีแค่ไหน Damage Harvest คือเราจะไม่สนเลยว่าเลือดจะเยอะแค่ไหนจะเลือดเป็นร้อยล้านเลือดเป็นหมื่นล้านก็ไม่สน ทีมบินอะเด่นเรื่องนี้มาก คือมันมี Damage Harvest ทั้ง สาม ตัวเลย ไม่ว่าจะเป็นยักษ์เขียว Dark Pulse ถ้าโปเกมอนไม่ติด stun จะโดน damage ขึ้นไป ยี่สิบเปอร์เซ็นต์โปเกมอนที่ไม่ติด stun ส่วนใหญ่มันจะเป็นตัวที่ถือถึกด้วย หลักๆเลย หนึ่ง เดียนซี่ ตัวนี้ไม่ติด stun จะโดน damage เข้าไป ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ตัวซีการ์ดอีกไม่ว่าจะเป็นซีการ์ดแฟร์ซีการ์ดแดงหมาคู่จะโดนไป ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ก็ได้ใช้บ่อยมากเลยนะ Dark Pulse นี่ ตัวต่อมานะครับจะเป็น โฮโอเลย skill Flamethrower ถ้ามี Ash Body จะสร้าง damage Harvest สามสิบเปอร์เซ็นต์ถ้าเป็น R จะสร้างถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เลย เยอะมาก มาตัวต่อไป เลโกซ่า ulti แล้วก็เนเซนถ้าฝั่งตรงข้าม buff จะได้สัญลักษณ์เดลต้า แล้วถ้าเรากด ulti เข้าไปเข้าเลือด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์คิดดูแรงมาก แถมยังสร้าง damage อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์จากอาวุธเลโกซ่าให้ทั้ง สาม ตัวของศัตรูอีก แค่เรากด skill อะไรก็ได้ศัตรูจะลดไปแล้ว ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ต่อมานะครับ การดึง turn เดี๋ยวเราจะให้ไปดูในเกมกันอีกรอบนึง แต่เราจะพูดกันคร่าวๆนอกเกมก่อน ยักษ์เขียว passive นี่อีกแล้ว passive นี้มีประโยชน์มาก จะบอกไง ยักษ์เขียวเป็นตัว buff ธาตุที่ดีเป็นระดับต้นๆของเกม แค่ยักษ์เขียวขยับก็มีโอกาสเรียกเพื่อนมา แล้วถ้ากด skill Z Tailwind มันก็คือการันตีดึงมาคล้ายๆกับตัวกิรันติน่านะถ้ากด skill Z มันจะดึงเพื่อนมา แต่ยักษ์เขียวไม่จำเป็นต้องกด skill Z แค่กด skill อะไรก็ได้สี่ skill นี้ มันก็มีโอกาสที่จะดึงเพื่อนมาแล้ว อ่ายังไม่พอเลโกซ่าเหมือนเดิม ulti เลโกซ่าดึงลัด turn มาทั้งตี้ ตามนั้นดึงกันไปดึงกันมา ถ้าเราแบบว่า combo จริงๆมันจะดึงกันไปเรียกกันไปเรียกกันมาเรื่อยๆนะครับ เป็นอะไรที่น่ารำคาญมากๆเลย ต่อมา skill stun แบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์จากยักษ์เขียว skill Dark Pulse มันจะทำการ stun หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์โปเกมอนปกติเนาะมันจะทำให้ฝั่งตรงข้าม stun แค่มีโอกาสที่ทำให้ฝั่งตรงข้าม stun และส่วนมากจะ stun แค่ตัวเดียวด้วย แต่ยักษ์เขียวคือ stun ยกทีมแล้วเป็น stun ร้อยเปอร์เซ็นต์เราไม่จำเป็นต้องใส่เพิ่มอัตราการติดควบคุมของ วาเลนเลยนะ แต่มันก็ยัง stun โดนอยู่ดี อันนั้นก็ใส่ไปเฉยๆแหละ ก็บอกจะใส่อะไรก็ได้ แต่ขออย่างเดียวอย่าเป็นเขี้ยว speed ก็พอ แล้วพอดีเราอัพได้วาเลนสองดาวก็ใส่ไปเผื่อเพิ่มหลบหลีกด้วย <laughs> พอดีมันมีหลบหลีกข้างล่างอีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ข้อที่เจ็ดนะครับ ข้อสุดท้ายแล้ว เป็นทีมที่แบบว่าประหยัดอัดของได้แบบประหยัดที่สุดเลย อัดแค่ตัวเดียวก็เก่งยกตีแบบทีมนี้นะครับ เราจะอัดโฮโอให้มากที่สุด อัดเน้นไปที่ speed กับ damage ของโฮโอ ตัวที่เหลือไม่ต้องทำอะไรแค่มาเป็นลูกโซ่ดึงกันไปดึงกันมา มันก็โหด เลคูซ่าไม่จำเป็นต้องอัด damage มันก็ตีเข้ายักษ์เขียวเหมือนกัน ไม่จำเป็นต้องทำอะไรแค่ดึงกันไปดึงกันมา มันก็โหดแล้ว นี่แหละครับความโกงของทีมบิน อ่ะพูดกันมานานแล้ว ทีนี้เรามาดูวิธีเล่นแบบการกดมือเลยนะครับ มาทีนี้เราก็อยู่ในเกมแล้วนะครับ เรามาดูวิธีการเล่นโดยการกดมือเลยนะครับ อันนี้เน้นย้ำว่ากดมือนะ auto มันจะเป็นอีกแบบหนึ่ง อันนี้เราจะกดมือเอง ขั้นตอนแรกเลยนะครับ เราต้องให้โฮเปิดก่อนเท่านั้น เราจะไม่ใช้ตัวช่วยเป็นโบเคเนียน หรือว่ากดบริตั้งแต่ตอนเริ่มเกม เพราะว่ายักษ์เขียวมันจะขึ้นมาแทนโฮโอทำให้ combo เราแตกนะครับ เราจะไม่ทำแบบนั้น เราจะไม่ใช้ตัวช่วยโบคีเนียน อ่า ต่อมาเริ่มปฏิบัติการลูกโซ่ของเราเลย โฮโอ เราจะตีสองครั้ง เราจะยังไม่ buff เราจะเก็บ skill buff ไว้ใช้ทีหลัง ดูนะครับ ปึ๊บ ตีสองรอบ ปึ๊บ ตัวยักษ์เขียวจะขึ้นมาต่อจากโฮโอ ไม่ว่า speed คุณจะน้อยแค่ไหน ยักษ์ เออ ไม่ว่า speed ยักษ์เขียวจะน้อยแค่ไหน ยักษ์เขียวก็จะขึ้นมาต่อจากโฮโอทันที ทีนี้ทำยังไงต่อ กด skill Z skill บิน มันจะดึงทีมบินของเรามา แล้วตัวแรกที่มันจะดึงมาคือเลโกซ่า แต่ถ้าเราเล่นเลโกซ่าเป็น speed นำโฮโอ combo นี้ก็จะเปลี่ยนเลยนะครับ มันจะเปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือ มันจะทำไม่ได้แบบนี้ ถ้าให้ผมแนะนำควรอัดโฮโอเป็นตัว damage หลัก ตัวเลโคซ่าตีไปหนึ่งรอบปุ๊บ โฮโอมาต่อทำยังไง buff ไปเลย เห็นไหม ทั้งสามตัวอยู่ในสถานะอมตะทั้งหมด โดยที่เดียนซี่ยังไม่ได้ขยับสักรอบ เราดึงกันไปดึงกันมา เห็นไหมเราจะอมตะได้พอดี ยังไงต่อกด skill ไป เราก็ให้โฮโอทำ damage ไปเรื่อยๆนะครับ นี่ตีไปปึ๊บ เอา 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 จะตายก็ตาย โอ้ช่างมัน เดี๋ยวค่อยไปดู เดี๋ยวเอา ไอ ดี สี่ศูนย์แปด test ด้วยละกัน เพราะว่า ไอ ดี สี่ศูนย์แปด มันค่อนข้างถึกเลย เดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีนะครับ ปึ๊บ มาดูกันต่อเกมที่สองกับการต่อสู้กับซีกาแดงนะครับ เราก็จะตีไปก่อนสองรอบเหมือนเดิม นี่ status ประมาณนี้ อ่า กดท่าบินไปหนึ่งรอบ เห็นไหมยักษ์เขียวจะมาต่อเราทันทีให้เราใช้ skill Z buff นะครับ ปึ๊บ เลคูซ่าจะมาต่อทันที เหมือนเดิมตามสไตล์เดิมเลย กดบิน ตูมไป ทำยังไงต่อ ทีนี้ได้เวลาของโฮโอ แล้วเราก็จะ buff ไป อ่า เป็นอมตะหมดทั้งทีมแล้ว ทีนี้ก็เราก็ตีเขาจะตีแรงแค่ไหนใส่ skill อะไรมาเราก็เป็นอมตะกันทั้งทีม ไม่ต้องกังวล อ่า เราได้ตี อืม นี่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 ไฮไลท์ เห็นไหม turn เลคูซ่า มี ulti กด ปึ้ง นั่น ยักษ์เขียวมาอีกแล้ว ยักษ์เขียวมา buff ต่อ ฟึ้ง ดึงเดคูซ่ามา <laughs> เห็นไหม บอกแล้วมัน มันเป็นทีมที่แบบโกง คือมันดึงกันไปดึงกันมาเรื่อยๆนะ ยักษ์เขียว ถึงแม้เปอร์เซ็นต์มันอาจจะดูว่าไม่ค่อยมีเปอร์เซ็นต์ที่มันจะดึงมาเท่าไหร่ แต่มันดึงบ่อยนะ เอาตรงๆเลย ยักษ์เขียวเป็นตัวที่ดึงมาบ่อยใช้ได้เลย เดคูซ่าเราก็ตีไป เรากดพลังบริเวณ พลังบริเวณนี่มีโอกาส สามสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ตีอีกรอบนะครับ อ้าว ติดพอดี ติดแบบที่เลคูซ่าใช้ ulti ได้ด้วย โอ้หวานเจี๊ยบ เลคูซ่าใช้ ulti ก็ดึงมาอีกทั้งสองตัวทั้งโฮโอทั้งทันเดอร์รัต ตีไป อืม ชิวๆ เผา เออ buff ไปก่อน อีกไฮไลท์หนึ่ง damage harvest จาก skill ความมืดของยักษ์เขียว เอาล่ะ มาดูเกมสุดท้ายกันเลยนะครับ สู้กับคุณคิวคิวพลัง หนึ่งร้อยสี่สิบ ล้าน แต่พลังเรา หกสิบเอ็ด ล้าน นี่แหละสาเหตุที่ผมได้ใส่เขี้ยว speed มาในตอนต้นคลิปคือ เพื่อที่จะให้โฮโอได้เปิดก่อน แล้วดู มันจะเป็นลูกโซ่ของมัน นี่ พลังต่างกันเกินสองเท่า ต่างกัน แปดสิบ ล้าน ดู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  โฮโอเลือดเหลือหนึ่ง เห็นไหม แรงมาก โฮโอถ้าแบบเลือดหมดหลอด แล้วกด ulti คือแบบ อืม ชอบ เป็นอะไรที่แบบพลิกเกมสบายๆไว้ top ของเกมใส่ประดับทันเดอร์ โดนโฮโอสวนทีเดียวร่วง เป็นตัวที่แบบทำให้เราสามารถวัดกับไว้ของมหาเทพที่พลังสูงมากๆได้โดยการใช้ ulti เพียงแค่ครั้งเดียว ก็ไว้ใครใส่ประดับทันเดอร์นะครับ ก็ระวังโฮโอไว้ด้วยนะ ตัวของแสลงใจเลย โฮโอเนี่ย ส่วนตัวก็เจอมาบ่อยเหมือนกันโฮโอ ขนาดใส่ประดับโฮโอนะ ยังเจอโฮโอ สวนตายมาหลายครั้งเลย ไว้เลยส่วนนั้นเป็นตัวที่ไม่ชอบโฮโอเลยนะครับ มาต่อต่อ ภาคเกมต่อ อ่ะ skill ปึ้ง ตี สังเกตว่า damage จริงๆเราไม่ค่อยมีเลยนะ <laughs> ถ้าเราไม่แบบใช้ damage harvest เราจะตีซีการ์ดเขาไม่เข้า นี่ ใช้ดาวโพสไป โฮโอติสตัน ใช้ตัวช่วยไปก่อน ดึงทันเดอรัสมาอีกแล้ว ดูสิ เราจะตีเขาเข้าไหม ทันเดอรัส ดูซิทันเดอรัส หลังใช้ skill จะดึงเลคูซ่ามาไหม เอาครั้งนี้ไม่ดึง อืม ช่างมัน แต่เราก็ timing พอดีอีก timing ตอนนี้คือสวยมาก สามารถกดอมตะได้พอดี ก่อนที่เขาจะตีมา ไปโฮ สวนเข้าไป ปึ้งปึ้งปึ้ง โฮโอ ของคุณคิวคิวก็คือมึนยาวๆเลยนะครับ โดนพิษของยักษ์เขียวเข้าไป เลคูซ่าดึงมา ดูสิ จะดึงเลคูซ่าอีกรอบได้ไหม ปึ้ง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  นานเลคูซ่ามา ตายแน่ ซีกาแดง ยังไงก็ไม่รอด นี่ ลบโกรธไป ทำให้มึน เลคูซ่านะ เออ ลืมพูด เลคูซ่าเขามี skill ท้ายที่ทำให้มึนได้เหมือนกัน ปวดมาก ชอบ ชอบทีมบิน ใครที่แบบว่าอยากสัมผัสประสบการณ์ดึงกันไปลูกโซ่ แบบไม่ใช่ที่ไม่ใช่แบบกดแต่ ulti ของแม็กไวนะ ทีมบินนี่ เหมาะ ดึงกันไปดึงกันมาเห็นไหม ดึงเลคูซ่ามาอีกละ เดี๋ยวถ้าเลคูซ่าเต็มเมื่อไหร่ก็จะดึงมาอีกทีหนึ่ง อ่า ชนะเรียบร้อย ก็เป็นทีมที่เล่นสนุกมากเลยนะครับ ใครอยากหามาเล่นก็หามาได้นะครับ บ๊ายบาย